เด็กชายวัย 15 เก็บตัวอยู่ในบ้าน 3 ปี ไม่ไปโรงเรียนเพื่อนบูลลี่รังแก อาสาสมัครพม.ได้ออกเยี่ยมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ตำบลนาทับไฮซึ่งเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ และเมื่อถึงคราวแวะเยี่ยมบ้านของนางจิราพรจึงทราบว่ายังมีพี่ชายของเด็กชายเอโอ้ที่แรกนึกว่ามีแต่เด็กชายเอ
อืม
แต่มีพี่ชายเขาที่ไม่ยอมออกจากบ้าน
อืม
เป็นเวลานานกว่าประมาณ3 ปีแล้ว
เป็นยังล่ะ
ไม่ยอมพูดยอมคุยกับใคร
อืม
ก็เลยต้องติดต่อเจ้าที่ให้ไปตรวจสอบดูซิ
ค่ะ
ว่าเด็กชายอ้นเนี่ย
อืม
ทำไมเขาไม่ไปเรียนหนังสือ
เขาเป็นหยัง
ทีนี้คู่แล้วบัดนี้
จ้ะ จ้ะ
คือแม่นี่ทำงานรับจ้างเย็บผ้า
อืม
โดยมีลูกทั้งหมด4 คน
จ้ะ
ได้แยกกับผัวแล้วก็เลี้ยงลูก2 คนอีก2 คนให้ผัวไปเลี้ยง
สี่คนพูดนะ
4 คน
ป้า
ทีนี้เอาอ้นกับเอเนี่ยมาอยู่ด้วยอ้นเป็นพี่ชายเอเป็นน้อง
จ้ะ อืม
ส่วนอีก2 คนนั้นไปอยู่กับพ่ออันเขาบ่ต้องเอ่ยถึงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราเลี้ยง2 คน
จ้า
แต่ผู้น้องก็ไปโรงเรียนปกติเอนั้นแต่อ้นบ่ไป3
ค่ะ
ปี
โอ
แล้วก็ไม่ยอมพูดจากับใคร
้ อืม
ใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ก็ขังตัวเองแต่อยู่ในบ้านในที่สุดตอนนี้ทางรถฉุกเฉินของอบต.นาทับไฮ
ค่ะ
รับตัวไปแล้ว
รับตัวอ้ายติ
รับตัวผู้เป็นพี่ชายชื่ออ้นนี่ไหม
จ้ะ
รับตัวไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะเอาไปรักษา